ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Happy Wheels part สอง นะ แล้วก็มาหาด่านเล่นกันดีกว่านะครับ นี่ First Level Pogo คืออะไรวะ คืออะไรวะ เฮ้ย คืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ไป ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายแล้วน่ะ เดี๋ยวนะต้องเอาดีๆครับ เราต้องดีๆต้องเอ้ยอย่าไป โอ้แทงไข่ แทงตูด ไปแล้วไปแล้วเอ้ยไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุงโอ้โอ้ โอ้ โอ้ พอลุงคนเดียวเนี่ยเห็นไหม ผมถึงตายเลยเนี่ย เราต้อง อย่าครับอย่าอย่าโดนอย่าโดน กู โอ้ยจิ๊กจิ๊กไอเด็กโอ้โหมันหลอกกูนี่หว่าลืมไป ไอเด็กไอเด็ก โอ้ ตูดตูด เออโอ้นั่นไงกูว่าแล้วอย่าเดี๋ยวมันไปข้างหลังอีก อย่า โอ้โอ้ no โอ้ my god โอ้โอ้ ลุงขอโทษลุงไม่ตั้งใจแล้วลูก โอ้ลุงก็จะ มันแทงไข่กูเนี่ย ไปไป โอ้ no โอ้ ยิ่งกว่าเดิม มันแทงลึกเข้าไปในช่วงดวงใจโอ้โห กูฆ่าคนเหรอเนี่ย โอ้จะ ไปเราจะผ่านให้ได้ เราจะไม่ยอมแต่เพียงเท่า กู ไข่กูช้ำแล้วนะเนี่ยจะไปด้านล่าง กูจะไปด้านล่าง ไปกู ไปกูเออไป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 ก็อันนี้ว่าติดหน้ากูนี่หน้ากูช่วยด้วยมีคนติดอยู่ตรงนี้จะได้ไปไหมครับ ปล่อยก่อนได้ไหมไอเนี่ยไออันเนี้ยโอ้โหไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วแม่งบนว่ะ โอเคนี่แหละ สิ่งที่ต้องเจอ สิ่งที่ทรมาน โอเค ฉันมองเห็นแล้วสักอย่างวะ ไม่ต้องมองแล้ว พ่อลูกปู่ย่าตายายไปหมด เออจะพากันไปเที่ยวนะ พาไปเที่ยวน้องๆหนูๆ โอ้กูจะ โอ้ ไม่นะ ไม่ ตอนนี้ผมกลายเป็นฆาตกรแล้วต้องหนีผมต้องหนีออกจากเกม ไป easy win ว่ะ จะ easy แค่ไหนวะ นี่นี่นี่พอลูกคู่บาปอะไร ไป โอ้โหอย่าอย่าพิมพ์ว่า easy อย่างเดียวต้องพิมพ์ว่า very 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 easy อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ นี่ ไม่หล่นนะ ไม่หล่นเหรออืมหล่นไป นั่นแหละอืม มึงตายแน่ลุง โอ้ย โอ้ใจเย็นครับอย่าอย่าถือดาบดาบมันเป็นดาบมัน โทษลุงมันเป็นของอันตรายนะ อย่าถืออย่างนั้นอย่าปล่อย นั่นไง เป็นไงล่ะเอ้า มันติดกู โอ้ตายแล้ว ผมจะไม่ให้โดนดาบอ่ะ ผมจะไม่ให้โดนดาบ เป็นไง เป็นไงล่ะ บอกแล้ว เห็นไหมมันออกมาแล้ว อืม เกี่ยวไว้สวย สวย หอกหอก เออ เออเกี่ยวโอ้โหเกี่ยว ไปถอยไป ถอยไปถอยไป โอ้พลังมหาศาลจริงๆนะครับคนนี้ใครเขานอนอยู่มันนะ โอ้ยโอ้โห มาแทงอย่างนี้เลยวะเนี่ย โอ้ ไปสู่สุคตินะครับเจ็ตเบรกเจ็ตเบรก โอ้โหมันจะมาเบรกกูเนี่ยไม่ได้หรอกคุณลุงคุณลุงเขามาแรงนี่เป็นไง เป็นไงเป็นไงล่ะเอามาเหอะไอรอนมงไอรอนแมนอะ นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย มาใหม่มาใหม่ นี่ ไม่ได้กิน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 เฮ้ยไอเจ็ดไอเจ็ดด้านล่างไอเจ็ดด้านล่างไอเจ็ดด้านล่าง มันติด มันติด เอ้ย ไปตามมันตามมันลุง ตามมันลุงอย่าไป กูจะโทรหาตำรวจ ไป อืมอืม อืมอืมจะจงจะเจ็ดจะอะไรสักอย่างมาเหอะไม่กลัวเว้ย ไม่กลัวไม่กลัวลุงบอกไม่กลัวมีรถคู่ใจที่ฆ่าคนมาเป็นร้อย โอ้ไปเร็วไปเร็ว โอ้ กูอยากบอกตำรวจ เอาดีเอาดีเอาจริงละ โอ้ย ลุงหมอบดิลุง ลุงไม่หมอบอ่ะ ใส่หมอบอ่ะ ใส่หมอก ใส่หมอบ อืมนี่ไง นี่ไง มาดิ นี่เลยครับ อุ้ยมามาลุงเขาบอกได้หมด เลเวล งอแก้วอ่ะ พ่อ ผมรู้สึกไม่สบายคำนี้ของคุณนะเนี่ย คำนี้คุณนะครับ เฮ้ย โทเค็น มึงหลอก ไม่ว่าจะโดนหลอกแค่ไหนก็ไม่เจ็บเท่าที่เธอหลอกเรา เฮ้ยไปไหนอะ Survival Speed ว่ะ Survival the Speed ไปพ่อลูก โอ้โห อะ อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตามไม่ทัน ดูไงก็แม่งก็ไม่รอดว่ะ ดอนมูฟอีกแก กูรู้เลยกู กูเห็นมาแล้วดอนมูฟอะ เอ้า อะไรวะขยับตัวนิดเดียวเฮ้ย ต้องกินมือหน้า easy medium hard ก็มา <gasps> ยังรอดยังรอดอยู่โอ้ยังรอดอยู่ ใช้กายกรรมอินนาสติก โอ้ยอุ้ยไงล่ะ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 นี่ไงล่ะไงล่ะไงล่ะใช้กายกรรมกายกรรมเรียนมาครับ โอ้ยจะมัน ไข่กูเป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะเฮ้ยแขนเหรอเฮ้ยแขนเราอะ โอ้ โอ้ยแก ตูดกูอีกแก โอเคโอเค จุบจุบจุบปุ๊บก็จะมันโอ้โหมันไปอย่างนั้นนะ โอเคต่อไปด่านสุดท้ายดีกว่า My first สาม ดี level โอเคมัน สาม ดี level เลยเหรอวะ ไหนไปสิ มีอะไรเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหม ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาก็กด subscribe ให้หน่อยเถอะ จะสิบสิบ subscribe แล้วเนี่ย จะได้โชว์ชาวบ้านเขานะครับ เกมนี้ ผมรู้สึกว่ามันหนุกนะ แต่ด่านกุนกุนตีนเยอะไปหน่อย นะครับ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว